สงสัย ผมสงสัยมากเลย ว่ามันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck อันนี้คือแบบ ถ้าเกิดว่าแซนเอามาอยู่ในโลกจริง หน้าตามันจะอุบาทขนาดนี้เลยเหรอ เออมึงกลับเข้าไปในเกมเดี๋ยวเพื่อนนะหยอกมาเลย <laughs> โอเคฮะกับสวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' กับผมก็ผ่านกับเจ้าฟอร์มเกมนะฮะ วันนี้ผมไปเจอมาว่าหนึ่งเข้าซึ่งเป็น mod ที่เอ่อกูว่าเรื่องคุณภาพหรือว่าเรื่องพวกเพลงอะไร มันไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นหรอกอืมแต่ว่าขอตั้งสันนิษฐานไว้เลยว่ามันต้องน่ามี mod ที่ อะไรวะกูตั้งอะไรวะ กูรู้จากผ้าที่มึงแบบมี มีมีฟันด้วย อืมมันคืออะไรวะ เป็น mod ที่เกี่ยวกับ Undertale นะ แต่ว่าชื่อ mod นี่คือ Friday Night Shtting <laughs> Poop Shitter Mod What the fuck ซึ่งถ้าดูจากชื่อ mod เนี่ย มันน่าจะเป็น mod ที่ไม่รู้ดิ มันดูเป็นกวนๆเนาะ ขี้แตก ขี้อยู่ mod ที่โคตรที่จะขี้เลยอย่างงี้เหรอ แล้วหน้าแซนแบบงีโอเค เพราะงั้นแล้วก็ไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันเป็นยังไง <laughs> ชื่อชื่อ mod แบบมึงเริ่มขี้ได้แล้วตอนนี้ what the fuck สองชั่วโมงที่แล้ว ว้าว แล้วมันมีอธิบายเกี่ยวกับ mod ไหมเนี่ย Friday Night Funkin' แต่ว่ามึงกำลังขี้อยู่ โอ้พระเจ้า ถ้ามึงอยากจะฟังเพลงก็มาตรงนี้เลย ไม่ฟังอ่ะค่อยฟังใน mod ดีกว่า <laughs> โอเคปะคือมึงจะเป็นยังไงวะอุ้ยคิดไม่ออกเหมือนกันนะภาพมึง ภาพมึงไม่สื่ออะไรถึง mod เลยอ่ะอ๋อเพลงชิว <laughs> อีกแล้วมันขึ้นอีกแล้วอ่ะโจไบเดน โจไบเดน Friday Night ขี้แตก ว้าววู้เป็น mod ที่ภาพสวยมากเลยฮะ อือหือมึงไปก๊อปมากี่ก๊อปวะเนี่ยทำไมมึงแตกขนาดนี้ แล้วแซนแบบยืนแบบห้าคน นี่มันห้าแซนกูมีห้าแซน แซน <laughs> แซน in real life what the fuck is that โอ้ย my god ฟันมึงจะขาวไปไหนเนี่ย โอ้ มีสามเพลงเลยเหรอ <laughs> โหมด virgin โหมดอะไรวะโหมด virgin ก็ไออะไรวะไอ sing เออโหมดไอ sing ไงเนี่ย โหมดไอ sing แล้วก็โหมดชาร์จ ว้าวผมเล่นโหมด virgin ดีกว่า เฮ้ย แต่ว่าข้างในมันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว background มึงโคตรกระโปงเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้โอ้สูงเข้าไปสูงเข้าไปสูงเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยเพลง เอ้ยใช้ได้ แล้วทำไมมันถึงต้องต้องมีแสนห้าคนด้วยวะเนี่ยโอ้ผมก็ไม่คิดว่าเพลงมันจะดีนะ เอ้ยแต่ว่านี่เพลงใช้ได้นะเนี่ย เอามีแซนเป่าไว้นี่ด้วยวะมันเป่าอยู่ข้างหลัง อ๋อ เป็นเพลงที่แบบแซนร้องได้แปลกใหม่มากเลยเพราะว่าปกติเกี่ยวกับว่า Undertale นี่คือเราไม่เคยได้ยินเพลงนี้เนาะ แต่มันก็มีเค้าโครงของ Undertale อยู่นะเออว่าเขาแต่งขึ้นเองหรือเปล่าวะเนี่ย กูโคตรเกลียดภาพหน้าปกเลยแต่ว่าเข้ามาในวิกมันมันดูแบบคนละคนละแบบกันเลยฮะในวิกมันก็ดูแบบใช้ได้นะเออ แต่ว่าคือ background คือไม่ต้องมึงไม่ต้องใส่ top อะไรวะเดอะเดอะพ็อปปี้ชิตก็ได้นะชิตเตอร์ก็ได้นะคือเอาไปดำๆก็ยังดูดีเลยอ่ะเออ ไม่มันไม่จำเป็นเลยเว้ยแต่ว่า <laughs> เขาใส่มาให้มันมีม ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้ท่อนที่ไวเพลงมันมันร้องมันเยอะกว่าโน้ตวะเนี่ยหรือว่าอ๋อหรือว่าไอ้โหมดช้ามันจะแบบรัวกว่านี้เหรอ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ท่อนที่ไบเฟนร้องนี่คือมันรัวกว่าโน้ตที่มันมาให้อีกนะ อืมผมรู้สึกว่ามันใส่มันใส่โน้ตเพิ่มอีกอะแต่ว่านี่เป็นโหมดต่อไปนะไอ้โหมดชาร์จไอ้นั่นนี่เลยไอ้โหมด virgin สำหรับโหมดคนกากอย่างนี้เหรอเชี่ย แต่การที่ว่าในบอลนี้จะเล่น virgin นะฮะมันจะเป็นโหมดไอไอไอซิง เป่าไม่หยุดเลยเป่าไม่หยุดเลย มากันห้าคนแต่ว่าแบบ เอ่อมีประโยชน์จริงๆแค่สองคนอย่างนี้เหรอ เอออีกอีกสามคนมายืนเฉยๆ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห ใครทำเป็นมดจริงจังก็ได้นะพวกดูจากลายเส้นดิมันดูดีเลยนะแต่ว่า เออดูดิโอ้โห โอเคอันนี้ยากไปแล้ว โอ้โหก็ดูดิก็ดูเพลงมาดิ นี่มันแบบเหมือนค่อยตั้งใจทำเป็นมีมแต่มันก็ไม่มีมสักเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เฮ้ย มันคือแบบจริงจังของมอด Undertale mod หนึ่งได้เลยนะเนี่ยถ้ามาดีๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ shit ขี้ของจริงกูขี้เลยเนี่ย shit โอ้ shit ผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะ mod ที่มันแบบเนื้อเรื่องจริงจังมา mod นี่เพลงยังไม่ยังเพลงยังไม่ได้ไม่ได้เท่านี้เลยนะอืม โอ้ โอ้ยโอ้ยยังมันมันแหลกมันแหลก ไป บอลอะไรเทลบางอันที่ผมเคยเล่นมาผมยังจะไม่เห็นได้เลยว่ามันมีเพลงอะไรที่มันแบบขนาดนี้อ่ะบางบางมอดนะอืม แต่ว่ามันก็ทดแทนในเรื่องภาพแล้วก็เรื่องเนื้อเรื่องอะแหละอืมแต่ว่ามันมันไม่เกี่ยวกันไงมันเป็นคนละส่วนไงเรื่องเพลงก็ส่วนเรื่องเพลงเว้ย โอเค <laughs> สำหรับเพลงอะไรเทลมันต้องมีท่อนนี้เดี๋ยววะไม่มีไม่ได้ หมาเห่าเลยรู้ลาหมาเห่า จบไปแล้วฮะเพลงที่สอง
Three, two, one, go!
เพลงที่สาม คุณดูดิเพลงแต่ละอันเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วตามันเป็นมีอมงกุฎด้วยคุณดูดิ เพื่อเห็นตามันเป็นลูกศรแบบตาที่มันกดด้วย มีลูกศรลงแล้วก็มีอมงกุฎแล้วก็มีอะไรเมื่อกี้นี้ โอ้แล้วเพลงไม่ได้ไม่ได้สั้นนะฮะเพลงสองนาทีครึ่งเลย เอาเมื่อกี้กดพลาดเหรออ๋อ อืมอันยาวๆนี่คือต้องกดแบบสุดจริงเว้ยถ้าปล่อยก่อนนี่คือมันรับได้มันพลาดเหรอโอ้ไม่เอ้ยอุตส่าห์ทัวร์คอมโบมาสองอันแล้ว เอ้ยเดี๋ยวถูกหรือเปล่าวะเมื่อกี้กูจำไม่ได้ละ หาย โอ้โหคุณดูดิเพลงแบบ มันไม่ทำอะไรเล่นน่ะมันไม่มีเพลงมันคือแบบไม่ไม่ไม่มีความมีมเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โหปล่อยกันเลยละ เฮ้ยอะไรอะไรเอาเอาโอ้โหสลับข้างเข้ามาอ๋อมาเฮ้ยคุณดูดิ มันให้ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มามาร้องแทนไอ้ที่มันเป่าอยู่ข้างหลังเราเนี่ยโอ้โห เป่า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 เก่งซะเดิน มันนักเป่า แล้วคือไอ้สามตัวที่เหลือนี่คือมึงจะไม่มีอะไรจริงใช่ไหมเนี่ยมึงก็จะยืนดูอย่างนั้นใช่ไหม อุ้ยโอ้โห มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห อ้าวแต่ว่าเลมอนเลมอนมึงเกี่ยวอะไรวะเนี่ย อือหือ สุดจริงว่ะ ไอเรื่องการทำเพลงนี่คือของเขามันสุดมากเลยอะ ถ้าเขาทำเพลงเองจริงนะคือแบบผมว่าแบบไปหาคนที่แบบทำว่าเดือดๆมาร่วมกันนี่คือแบบได้ว่าดีๆออกมาตัวหนึ่งเลยเอออะไรอะไรเอ้า โอ้โห เดือดจัด เหมือนเขาแบบจะไม่ถนัดเรื่องการวาดภาพวาดรูปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแซนเขาวาดออกมาดีนะ เออเหมือนเขาจะทำเพลงมากกว่า แล้วก็พวกแบบเขียนโค้ดอะไรประมาณนี้เออสุดยอดมาก ดูดิ จบแล้ว เปิดมาดูโคตรมีมอ่ะ แบบมีมจนกูแบบไม่คิดว่าเพลงมึงจะแบบได้ขนาดนี้อ่ะนะเออ โห โห อ๋อ สุดยอด แล้วดูฟรีเพลงก่อนมันมีเพลงแล้วไหมเนี่ย <laughs> What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีกี่เพลงวะเนี่ยไฟของมอดมึงแค่เก้าสิบก่อนไม่ใช่เองเหรอ อะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮะ You fucking kidding me ลองดู เดี๋ยวนะมันเจ็ดอะไรหรอวะ โอ้โหแล้วสองนาทีกว่าได้ไม่ใช่เพลงแบบสั้นๆตอนนี้ผมนึกว่าอ๋อเป็นแบบเป็นมีมสั้นๆสิบวิหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวนะมันคือเพลงอะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck แต่ผมจะไม่ลองฉากตายเลยอะไอ้เบอร์สองอย่างที่ผมมาหรอ มันคือเพลงอะไรวะรู้คุณวะ ว่าจะอยู่ปลายนี้อะไรคิดไม่ออก อ่ะอ่ะส่วนเราโคตรคุ้นเลยไม่ใช่โคตรคุ้นแบบกูเคยเล่นแน่นอนอ่ะแต่กูจำไม่ได้ว่าคืออะไรวะเนี่ย เติร์ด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  ไอ้มันคือเพลงอะไรวะเนี่ยมันติดอยู่ปลายมันติดอยู่ปลายหำกูเดี๋ยวมันไม่คิดไม่ออกเลย โอ้ยอย่าตายแล้วอย่าตายแล้ว เติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ดเติร์ดเติร์ดอ๋อวิตตี้ใช่ไหมเออวิตตี้ โอ้โหกว่าจะคิดออก ใช่ไหมเนี่ย กูยังไม่มั่นใจอยู่ดีอ่ะ ไม่ฟันธงด้วยกันแต่ผมคิดว่าเป็นวิตตี้แหละเพลงสองไม่ว่าเพลงสองก็เพลงหนึ่งอ่ะ แต่นี่คือเป่าเรียกกับเพื่อนเหรอ ตอนแรกผมคิดแบบผมเห็นไฟล์ของไอ้ mod เว้ยมันแค่เก้าสิบกว่าเองอะ คือ mod บาง mod ไปยังแบบ mod ที่มันมีแบบเพลงเดียวไอ้ไอ้ฟินกับเจ๊กไอ้คลิปเมื่อวานนี่มันสองร้อยเมกเลยนะไฟล์ mod อะอันนี้มันเก้าสิบเมกเองอะ What the fuck หมายความว่าไงวะเนี่ย แล้ว engine ก็ไม่ดูกระหลงโกงแล้วมันทำให้หลายอย่างมากเลยอะต้องซูมหน้าต้องขึ้นลงซ้ายขวาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เออ จบไปแล้วเพลงมันนะเพลงแรกมึงเลือกเพลงมันได้ไม่ได้แบบยัดแบบยัดโอ้โหมันโคตรเยอะเลยอัลบั้มแปดเพลงที่เจ็ด แล้วก็มี <laughs> มีทริกกี้หัวโลนทริกกี้หัวโลนก็มาอ่ะลองเป็นโหมดช้าสักเพลงแล้วกันไป มันจะยากขึ้นไหมหรือมันจะง่ายขึ้น
Two, one, go!
อ๋ออันนี้เป็นเซเลเวอร์เว้ยอันนี้ข้ามแล้วกันเออเล่นมาบ่อยเลยเล่นมาจนกูอยากจะข้ามเลยอ่ะ คราวนี้เป็นทริกกี้หัวโลนนะก็ได้จะเป็นเพลงทริกกี้หรอใช่ไหม เล่นดีไหมเนี่ย
Three, two, one,
โอ้ <laughs> What the fuck สั่นแบบหัวโล้นๆ เติมหงอกสักเส้นหน่อยให้มันหน่อยหน่อยไม่ได้ไงวะเนี่ย โอเค ผมว่าแบบถ้าใครที่อยากจะไปลองเล่นดูผมว่าให้ท่านผู้ชมไปเล่นเลยดีกว่าผมจะลองอันที่มันแบบแปลกๆแล้วกันเนาะไอเนี่ยไอสาวอัลล่านี่คือแปลกมากเลยเหมือนกับว่าจะไม่ทำเองนะ เพราะว่าไอสี่อันบนมันคือมัน what the fuck โครงกระดูกห้าคนข้างในนี่คืออะไรวะเนี่ย มาไปรู้สึกไหมยืนอย่างนั้นตัวสูงสูง <laughs> What the fuck อันนี้ก็เพลง เพลงพ่อด้วยว่ะ <laughs> มันมาได้ไงวะเนี่ย อัลบั้มสิบฮะ แล้วสิบคือมึงข้ามไปอยู่สองนะมึงมีสิบเอ็ดนะเฮ้ยว่าตัวอะไรวะเนี่ยไงไง อ๋อเป็นเป็นตะกี้ของไอเฟสสามใช่ไหมไม่ใช่ดิไอเฟสของไอ้นี่เฟสของไอ้คราวเดอะคราวที่มันยากๆที่มันเป็นโหมด unfair <laughs> มึงดูโจ๊กจังวะเนี่ยโอเคอันสุดท้ายฮะ อันแล้วที่สองแล้วไม่มีสิบเอ็ดนะ เอามาลองดูเฉยๆอ๋อ อันนี้เพลงอะไรวะเนี่ยไม่ได้เคยได้ยินเลยวะ แต่มันคือการที่เอาเพลงของไอ้ mod อื่นมา mix กันแหละฮะเอาเราสั่งตายแล้วกัน เอียเอา ก็เป็น boyfriend เฉยเลย แพ้แล้วลองใหม่ไหมไม่ โอเคฮะ ถือว่าจบไปแล้วกัน ไอเพลงข้างล่างนี่คือการเป็นการ cover ทั้งหมดเลยนะ ก็ถือว่าถ้าใครอยากไปลองเล่นดูก็ลองไปลองเล่นได้นะเป็นอีก mod หนึ่งที่โอ้โห เล็กพริกขี้หนูจริงว่ะ มันจะมามีมแต่แม่งก็ดูเดือดใช้ได้นะ แต่ไอเพลงโบนัสนี่คือมีมจริงแหละ มันมีทุกอันเลยไอเพลงโบนัสเนี่ย ไอทริกกี้หัวโล้น ไอปาปิรุสห้าตัว อ้าว มีการหวาดออกตัวหนึ่งแล้วก็มีอ่าทิกกี้เฟดคราว แล้วก็มีอะไรไม่รู้ข้างล่างนี่ฮะ อืม เป็นอีกวันหนึ่งที่เออผมว่าใช้ได้นะ ตอนแรกกูกูไม่ได้คิดกูไม่ได้กะว่ามันจะมาขนาดนี้อ่ะผมแค่ว่าเข้ามาดูว่ามันมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้วะทำไมมันถึงมีแบบ นี่ทำไมมันถึงมีแซนยิงฟันขาวๆอย่างนี้แล้วหน้าตามันดูน่ากลัวโคตรๆเลย อืม ก็ถือว่าข้างในก็ถือว่าเกินคาดใช้ได้เลยฮะ โอเค ก็ปิดไปเลยกันเนาะไม่ต้องปิดหน้า mod หรอกก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ โอเคกูลืมชื่อกูลืมชื่อ <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Friday Night Shtting Pop Shitter Mod ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะ ถ้าอยากให้ยังมาลองดูก็เลยในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม อืมเดี๋ยวแฟตยิ่งกว่ารีคลิป